AI Bot Service
ทำธุรกรรมผ่านมือถือ สามารถชำระหนี้และฝากเงินผ่านไลน์ด้วยขั้นตอนที่ง่าย สะดวกและรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่สหกรณ์ ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวสมาชิกสหกรณ์ผ่านมือถือ สามารถรู้วงเงินการกู้ของตนเอง หรือผู้ค้ำประกัน และหนี้ค่าชำระต่างๆ ระบบความปลอดภัย มีระบบความปลอดภัยถึง 2 ชั้น ไม่ต้องกลัวโดนผู้อื่นนำไปแอบอ้างชื่อในการทำธุรกรรม ระบบแจ้งเตือนสมาชิก แจ้งเตือนสมาชิกแบบอัตโนมัติและรวดเร็ว แจ้งการค้ำประกัน แจ้งชำระหนี้ แจ้งอนุมัติผล แจ้งฝากเงิน สามารถลงทะเบียนได้ที่ QR Code ด้านล่างนี้เลย